เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอนตอนปอบเลี้ยงแมวดำหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างไกลความเจริญออกไปไกลโพ้นสมัยนั้นหนทางยังเป็นดินลุกลางเมื่อฝนตกหนาการเดินทางไปมาจึงไม่สะดวกยิ่งนักอีกทั้งชาวบ้าก็อยู่กันแบบสมถะ ข้าวปลาอาหารก็ใช้วิธีแลกเปลี่ยนระหว่างคนในหมู่บ้านเสียแต่อย่างเดียวคือมีผู้ปกครองหมู่บ้านที่บ้าอำนาจและชอบกดขี่ข่มเหงลูกบ้านเป็นที่สุดวันดีคืนดีถ้าคนไหนไม่ถูกอกถูกใจก็จะถูกผู้ใหญ่บ้านโชคกันแกลและพานให้คนอื่นเกลียดคนคนนั้นไปด้วยผู้ใหญ่โชคมีลูกชายหนึ่งคน ชื่อสุเทพมีนิสัยไม่ต่างจาจะคู่เป็นพ่อมากนะักชอบเป็นคนอันธพาและทำร้ายคนอื่นที่ด้อยและอ่อนแอกว่าโดยมีพ่อให้ท้ายอยู่เป็นประจำสุเทพมีคนที่ชอบเป็นอย่างมากคือดวงตาลูกสาวหน้าสมองเธอเป็นสาววัยแรกรุ่นที่หน้าตาดีและนิสัยดูเรียบร้อยทำให้สุเทพไปหาที่บ้านเป็นประจำ แต่ดวงตานั้นเกลียดสุเทพเข้าใายไม่แม้แต่อยากจะสบตาหรือคุยด้วยทําให้สุเทพมีความพยายามตามตื้อจนเธอลาคาญเมื่อดวงตาเห็นสุเทพอยู่ที่ไหนเมื่อไหรเป็นอันต้องหันหน้านี้เดินให้เร็วที่สุดเมื่อสุเทพรู้สึกว่าดวงตาไม่สนใจเขาเขาจึงนึงกงอุบายอันเร็วซาำเพื่อจะชุดเธอไปเป็นเมียให้ได้ สุเทพรู้จักกับหมอผีในหมู่บ้านชื่ออาจารย์หนูหมอผีคนนี้มีวิชาเก่งกล้าในการขับไล่ผีในหมู่บ้านได้เรื่องชื่อในการทาําเสน์ยาแฟสสุเทพไม่ดีรอที่จะเข้าไปหาเพื่อทําเรื่องกันชัวร้ไลให้ได้เมื่อไปถึงบ้านอาจารย์หนูสุเทพต้องตกตะลึงกับของขังที่อยู่ตรงหน้าของอาจารย์ รู้สึกว่าพอเข้าไปในนั้นจะมีอาการร้อนหูบวาบคล้ายกับคนกำลังจะเป็นไข้สุเทพยกมือไหว้ในทันทีพอดีว่าข้ามีเรื่องให้ช่วยอาจารย์ทำสเสน่ยาแฝดให้ข้าทีเิดเองจะทำใส่ใครล่ะข้าเห็นสาวๆในหมู่บ้านต่าง,งหลงไหลชอบพอกับเองทุกคนมีอยู่คนเดียวน่ะสิอีดวงตา มันเล่นตัวชมัดเลยครับอาจารย์ฉันจะจัดการมันเอามาเป็นเมียให้ดานี่ข้าเห็นแก่ผู้ใหญ่โชดน,นะถึงจะทำให้เองไม่งั้นข้าไม่ยุ่งหรอกกับคนในหมู่บ้านสุเทพหัวเลาะลานชอบใจในสิ่งที่ได้ยินอาจารย์หนูบอกสุเทพว่าให้มาไม่ในวันหลังเนื่องจากวันที่ทำเสนียาแฟ ต้องเป็นคืนเดือนดาบสุเทพจึงต้องจำใจรอตามนั้นไปก่อนในค่ำคืนของอีกวันฝนได้ตกลงมาอย่างหนานขณะที่นาสมอนต้องรีบลงมาเก็บข้าวของอยู่ใต้ถุนบ้านก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินมาตามถนนนาสมอนกระพริบตาจ้องอยู่หลายครั้งว่าใครกรันที่มาเดินดึกๆนในยามฝนตกแบบนี้ อีกทั้งที่มือของเขานานได้อุ้มแมวสีดำมาด้วยเขาเดินเข้ามาข้างในบ้านของนาสมอนแล้วพูดว่านาะครับผมขออาศัยหลอฝนหน่อยได้ไหมพอดีผมเป็นคนต่างถิ่นผ่านมาแถวนี้พอดีนาสมอนรู้สึกสงสารจึงให้เขานอนพักที่ใต้ถุนบ้านเพื่อรอฝนหยุดแล้วค่อยเดินทางต่อ เช้าวันลุ่มงคืนฝนก็ยังตกลงมาอย่างหนักเช่นเดิมน,นาสมอนใช้ดวงตาไปเอาปลาแห้งใต้ทุนบานเพื่อมาทำกับข้าวทำให้เธอได้พบกับสมชายชายหนุ่มที่ท่าทางดูอบอุ่นเพราะเขาได้อุ้มแมวไว้กับตัวตลอดเวลาทำให้ดวงตาพอใจยิ่งน,นักทั้งคู่สบตากันจนดูเหมือนว่าจะชอบพอกันเข้าไห้แล้ว ดวงตาได้ไปขอแม่เพื่อให้สมชายพักที่นีต่ต่อจนกว่าฝนจะมีทีท่าดีขึ้นนาสมอนชวนสมชายมาร่วมวงกินข้าวด้วยกันโดยแมวดำตัวนานไม่ยอมนี้ห่างกายเขาไปไหนส่วนเวลาว่างสมชายก็ได้ช่วยงานนาสมอนและดวงตาโดยไม่บายเบียางทำให้แม่และลูกสาวชอบพอในตัวเขาเป็นอย่างมาก สุเทพใช้นุม่มที่ไม่รู้ว่ามีชายอื่นเข้ามาอยู่ที่บ้านดวงตาเมื่อเขามาหาดวงตาที่บ้านเพื่อเอาของดูเศษผมของดวงตาไปทำเสนีก็ได้พบเข้ากับสมชายอย่างจ่าสุเทพถามดวงตาว่าใครดวงตาก็ตอบว่านี่แฟนของฉันเองสุเทพโมโหอย่างหนักจะปลีเข้าไปทำร้ายสมชายให้ได้แต่ดวงตามาขวางไว ทำให้เขาสามารถดึงเอาอผมคงดวงตาม,มาได้เมื่อสุเทพกลับถึงบ้านก็ได้นั่งดื่มสุรากับเพื่อนๆอย่างสบายใจสักพักเขาได้ยินเสียงตะกุกตะกากเข้ามาใกล้ๆตัวพอหันไปอีกทีมีแมวดำกระโดนใส่เข้าที่ตัวเขาแล้วใช้เล็บควนเข้าไปที่หน้าของสุเทพจนเป็นรอยกรีดยาเลือดอาบเต็มร่างกาย และแมวตัวหนานก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วผู้ใหญ่โช์ตกใจว่าแมวที่ไหนกล้ามาทำกับลูกตนจึงรีบหาหมอมารักษาลูกและซื้อพาแมวตัวหนานซึ่งตรงกับคืนนี้เป็นคืนเดือนดาบสุเทพรีบพยุงร่างกายอันเจ็บปวดไปหาอาจารย์หนูที่บา้านเลเรงทาพิธีเพื่อทำสเสนยาแฝดใส่ดวงตา เมื่อเซจพิธีอาจารย์หนูให้สุเทพนำรูปปั้นไว้ใต้หมอนเพื่อรอดวงตามาหาสุเทพทั้งดีใจแล้วซาใจว่าจะจัดการได้ทั้งดวงตาและสมชายไม่ทันไลผู้ใหญ่โชคก็รู้จนได้ว่าแมวดำตัวนั้นเป็นของชายหนุ่มต่างถิ่นที่มาอยู่บ้านดวงตาผู้ใหญ่โชคไม่รีรอรีบปีไปที่บ้านนาสมรทันที เมื่อไปถึงก็พบเพียงนาสมอนอยู่ใต้ถุนบ้านไอ้หนุ่มคนนั้นมันไปไหนมันกล้าให้แมวดำไปทำร้ายลูกกูมันต้องตายผู้ใหญ่โชคให้ลูกน้องจับนาสมอนไปที่กลางหมูกบ้านมึงออกมาสิสมชายสุทเทพและพ่อได้จับนาสมอนเป็นตัวประกรันส่วนสมชายเห็นดวงตามีอาการแปลกแปล และอาเจียนออกมาเป็นหนังควายทำให้รู้แล้วว่าดวงตาโดนของแน่ๆสมชายผู้เป็นปอเมื่อเขาสู่สมกับดวงตาทำให้เธอได้กลายเป็นปอไปด้วยดวงตาจึงไม่สามารถตูของเข้าตัวจึงอาเจียนของออกมาทั้งคูได้ยินเสียงเรียกแววเข้ามานิจึงส่งแมวดำไปจัดการกับผู้ใหญ่โชเมื่อแมวดำไปถึง พอได้แยกเขียวและกระโจนใส่แก้ทันทีแมวดำตัวนี้ลิดเดตและพลังล้นเหลือเข้าไปกัดคอผู้ใหญ่จนเลือดกระเซ็นนองพืนสุเทพนั้นกำลังจะวิ่งหนีแต่ถูกแมวดำใช้เล็บอันแหลมโขจวกไปที่หลังของเขาแล้วล้วงเอาตับไตใส่พุงออกม,มากินจนหมดสองพ่อลูกได้ตายอย่างอนา แต่ยังไม่จบเท่านี้เมื่อสมชายและดวงตาต้องล้างแค้นกับอาจารย์หนูให้ได้ก่อนทั้งคู่ไปที่บ้านของอาจารย์หนูและได้เผเชิญหน้ากาันอาจารย์หนูก็รู้แล้วว่าต้องสู้กับอะไรแกรีบ,บริกรรมคาถาไสยศาสตร์นวงดาเพื่อใช้มนต์ตาบังคับผูดผีวิญญาณให้ต่อสู้กับสมชายและดวงตาอารู้ไม่ว่าสมชาย เป็นปอบที่มีวิชาแก่กล้านาเขาได้ใช้อาคมที่มีคาถามนดำเพรสูเช่นการสุดท้ายแมวดำขู่ใจก็ได้เข้ากัดที่คอของอาจารย์ุจนกระอาเลือดและสิ้นลมในทันทีจากนั้นสมชายได้ดวงตาก็ได้เป็นปอบเลี้ยงแมวดำที่ชาวบ้านได้เล่าขานต่อๆกันมาณหมู่บ้านแห่งนี้สืบมา เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ